อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะฮะก็ วันนี้นะครับผมพามา พบกับเจ้า Mitsubishi นะครับ L สองร้อย Cyclone เรานะฮะ วันนี้พามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมพามา ถ่ายแบบ เรียวๆเลยแล้วกันนะครับมันก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าขั้นแรกนะครับก็มาที่ใต้ท้องนะฮะเราก็จะเจอก้นแทงน้ำมันเครื่องอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็จะทำการขันออกนะครับ เห็นไหมครับ วิธีขันออกนะครับ ใช้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ โดย น็อตเดิมนะฮะ เบอร์นี้นะครับ อ่าก็ ทำการหมุนซ้ายมือออกนะครับ อ่าก็ใช้ประแจหมุนซ้ายมือออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จน อ่าน้ำมันเอ่อจนน็อตของเรานะครับ หลุดออกมานะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ก็ระวังด้วยนะฮะ สำหรับรถที่เพิ่งมาร้อนๆเลยนะครับ ก็น้ำมันของเรานะครับ มันก็จะพุ่งออกดีมากๆนะฮะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของ ความร้อนนะครับ อ่าก็ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ หาภาชนะนะครับรองให้ เรียบร้อยนะครับ ระวังกระเด็นด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ ท่านที่ไม่ชำนาญก็ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ อ่าระหว่างนั้นนะครับที่รอน้ำมันเครื่องผมก็จะทำการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับ อยู่ อ่าบริเวณทางด้าน ใต้กรองอากาศเรานะฮะ มาผมก็จะทำการถอดออกนะครับทำให้ถอดง่ายๆนะฮะ อ่าก็ต่อจากนั้นก็ผมใช้วันนี้ใช้ใช้เป็นโซ่นะครับ ในการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็หมุนซ้ายมือออกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้ อ่าหมุน จน หลุดออกมาเลยนะฮะอ่าระวังน้ำมันเครื่องหกสักนิดนึงนะครับ หาภาชนะไปรองใต้รถด้วยนะฮะ อ่าก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันหลุดออกมานะฮะ อ่ะก็หลุดมาแล้วนะครับ ก็ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ เอ็ม ดี ศูนย์หกเก้า เจ็ดแปดสอง เอ็ม ที นะครับ อ่าเป็น เบอร์ เทียบแท้นะฮะ อ่าหลังจากนั้นก็นำ กรองน้ำมันเครื่องของเรานะครับ ไปใส่ที่เดิมนะครับ ที่เราถอดเข้ามานะครับ ก็ วิธีใส่ก็ไม่ยากเลยครับ หมุนขวามือนะครับ ค่อยๆหมุนไปตามเกลียวนะฮะ หาก หมุนแล้วรู้สึกว่าเกลียวขันแล้วรู้สึก ผิดปกตินะครับ อย่าขืนนะฮะ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนตึงมือนะครับ ขันเอาให้ตึงที่สุดนะครับสำหรับมือเรานะฮะแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็ผมจะใช้โซ่นะครับในการย้ำเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อ ความแน่นนะครับ ให้ อุปกรณ์ของเรานะครับแน่นขึ้นนะครับเสริมสร้างความมั่นใจนะครับในการ ทำงานนะฮะ ก็ ในขั้นตอนนี้นะครับหากใคร ใช้ไม่เป็นนะครับโซ่นะครับ ก็ดูจากผมได้นะครับ ไม่ ไม่ง่ายไม่ยากนะครับลองหัดใช้กันดูนะฮะ อึ๊บอ่า เท่านี้นะครับเป็นถือว่าสิ้นสุดนะฮะ ไม่ยากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการประกอบ ชิ้นส่วนของกรองอากาศนะครับที่ ผมได้ถอดออกมานะครับมีอยู่สองส่วนสามส่วนช่วงนี้นะครับก็ จะทำการประกอบกลับ ไปเหมือนเดิมนะครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับ ผมเจอมาหลายคันมากนะครับประกอบกลับไปนะครับ ไม่ สนิทเหมือนเดิมนะครับก็จะทำให้รถของเรานะครับมีเสียงต่างๆนานานะครับเสียงท่อดูด เสียงลมเสียง หรือแม้แต่การตกหลุมนะครับ สั่นคลอนนะครับทำให้มีเสียงนะฮะก็ในขั้นตอนนี้ก็เช็คสักนิดนึงนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการ ย้ายมาที่ใต้ท้องนะครับก็ทำการปิดก้นแท้งนะครับเปลี่ยนแหวนรองถ่ายนะครับ แล้วก็ทำการหมุนขันกลับไปเหมือนเดิมนะครับไม่ยากนะครับอันนี้ขั้นตอนนี้ ขันแค่ตึงมือนะครับเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับมาเช็ด ร่องรอยสกปรกของเรานะครับออกนะครับเพื่อให้ ง่ายต่อการเช็ค อ่าก็ ถือว่าสิ้นสุดขั้นตอนในการถ่ายนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนการเติมน้ำมันนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ เอ่อผมวัดได้นะครับคันนี้นะครับที่ ห้าลิตรครึ่งนะฮะ สำหรับรถเดิมๆนะครับก็ถ้าหากรถได้มีการดัดแปลงอย่างอื่นนะครับก็อาจจะต้องใช้การน้ำมันเครื่องเช็คเองนะฮะ ก็หลังจากนั้นเราก็ทำการ เช็ดทำความสะอาดปิดฝานะครับถือว่าสิ้นสุดนะครับในการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือทำการเช็คระบบทั้งหมดนะครับก็ที่ผมย้ำมากๆเลยก็คือการ สตาร์ทนะครับ แล้วก็ทำการเช็ค ก็ทำการดูทั้งหมดนะครับ มีรอยรั่วรอยซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ยังไงก็ ถือว่าผ่านเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง จบไปแล้วแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งไว้สักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ